179ออกรถ7900ผ่อน 4,300 เริ่มแล้ว สวัสดีครับวันนี้พบกับรายของร้าน Gsuperbike นะครับวันนี้รถเข้ามา1คันนะครับเป็น Honda CBR 650F ปี 2017 นะครับในเล่ม ผลิตปี 17 เลยนะครับแล้วก็รถคันนี้จดปี 61 นะครับ แล้วก็รถเป็นรถเพชรบุรีรถมือเดียวออกห้างมาป้ายแดงนะครับรถเจ้าของคันเดียวไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับซื้อสดมาเลยโอเคครับคันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับทั้งคันก็มีอะไรแต่งอยู่บ้างอะไรเดิมเยอะกว่านะครับก็แต่งไม่ค่อยเยอะต้องบอกงั้นกุญแจ2ดอกครบจากโรงงานนะครับยางหน้าเนี่ยยังเป็นยางติดรถอยู่เลยเป็น120 70 10 17ลายนี้เลยจากศูนย์ยี่ห้อดันลอปนะครับ ยางก็ต้องปี17แน่นอนนะครับเพราะว่ารถผลิตปี17นะครับ โอเคยางปี17สัปดาห์ที่3 43นะครับก็ไปปลายปีนะ ของแต่ง ที่ติดรถมาก็จะมีหม้อน้ำ R&G ตัวนี้ก็ราคาสูงอยู่ ครับ ราคาสูงอยู่นะตัวนี้ประมาณ 3,000 นะครับ R&G แท้ด้วยนะครับแล้วก็ กระบอกโช้คหน้าสวยงามดีนะครับซ้ายขวา ปั๊มนิชชิน2 pot ขนาดใหญ่ซ้ายขวาระบบเบรก ABS ทำงานปกติ400ดำด้านเดิมโรงงานนะครับคันนี้รถเพชรบุรีนะครับมันจะมีตำหนิเรื่องของสนิมที่ขึ้นตามเหล็กต่างๆเช่นตัวนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ ไฟเลี้ยวเดิมชุดสีทั้งคันสวยหมดนะครับการมือเบรกเดิมฝาปิดน้ำมันเบรกแต่งอุดกระจกไลเทคของ Evotech Evolution นะครับชิวแต่งตัวนี้ของ Motoza นะครับข้างหน้าเป็นใส ไฟหน้า Full LED แล้วนะครับ สวิตช์ไฟเลี้ยวต่างๆไฟฉุกเฉินติดครบนะมาดูเลขไมล์กันนิดนึงคันนี้วิ่งอยู่ที่ 18,738 กิโลเมตรเลขไมล์แท้รับประกัน ก็มายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับสภาพรถแบบนี้กับไมล์แบบนี้สมเหตุสมผลครับ กุญแจ2ดอกจากโรงงานเป็นกุญแจชิปของ HIS จากโรงงานนะครับไขเดินดีนะครับไม่สะดุดนะครับ ประกับซ้ายขวาสวยเดิมดีนะครับแผงคอสวยนะครับ ก็รถค่อนข้างสวยทุกอย่างนะครับถังเถิงเป็นสีเดิมโรงงานแท้ๆนะครับเคลือบสติ๊กเกอร์ต่างๆ สเปคโรงงานเลยนะครับ ก็ เครื่องยนต์4สูบเรียง650 ซีซีเลขเครื่องสวยเดิมดีข้างนอกเนี่ย ผมใส่ที่ฐานอย่างนี้คันนี้ คือรถ ติดทะเลใกล้ทะเลเนาะมันก็จะมีเรื่องของลม เค็มที่พัดผ่านเข้ามาโดนพวกเหล็กพวกอะไรที่เขาเช็ดไม่ถึงดูแลไม่ถึงนะแล้วก็กัดกร่อนทำให้สีลอกบ้างสนิมขึ้นบ้างนะครับด้านในเห็นไหมเอ่ยเนี่ยตรงไดสตาร์ทเห็นปะมันจะมีพวกคราบสนิมเห็นปะ นะประมาณนี้ประมาณนี้แจ้งให้ทราบแต่ตรงที่เขาดูแลทั่วถึงเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานปกติแทบไม่มีริ้วรอยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าซีสนิมไม่ขึ้นนะก็ มีสนิมขึ้นอยู่เหมือนจะรู้สึกว่าด้านหลังตรงนี้มีขึ้นนิดนึงจากไอ้นี่เขาเรียกอะไรหูล้างท่อนะครับ เป็นเหล็กไม่เกี่ยวกับโครงเนาะ รอยออกไลอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเบาะสวยไม่มีรูนะครับท่อ SC Project นะครับ คาร์บอน หุ้มลายคาร์บอนนะครับเดินคอฟู ต้องบอกว่าตัวเนี้ย ที่ตอนแรกมันเป็นท่อ PR2 ปลายก็เป็น PR2 นะครับผมใส่ปลายแต่งตัวนี้จ้ากว่านะครับแล้วก็คอท่อเนี่ยมัน full stainless 304 จากโรงงานมาเลยตั้งแต่ header ด้านบนไล่ลงมาเลยนะครับคอคือว่าคอเดิมเนี่ยไม่มีออกถอดออกหมดเลยแล้ว catalyzing ก็ไม่มีมาให้อยู่นะครับเป็นคอแบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่ซื้อนะครับ ท่อก็ตัวนี้เป็นงาน เหล็กครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็นคาร์บอนเคลือบนะครับ โอเคแล้วก็ยางหลังไม่บวมลายเดิม นะยางสวยมากผมคิดว่ารถ ลูกค้าใช้ถนอมมากแต่มันเรื่องของสนิมนะต้องรับตรงนั้นเรื่องของตรงนั้นให้ได้ ท้ายแต่งเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูสวยมากว้าเป็นไงเป็นไงไฟวิ่งด้วยอย่างก็เอาผาดนะครับ ซ้ายนะครับเลี้ยวขวา เบรกมือ เบรกเท้านะครับติดครบเลยนะครับ ถ้าเบรกเหลือแน่นตับนะครับโซ่เดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ยี่ห้อสเตอร์ยี่ห้อ พระอาทิตย์นะครับโซ่ต้อง DID ตัวนี้ โซ่ RK รู้สึกว่าจะเปลี่ยนโซ่มารอบหนึ่งนะคิดว่า โอเคแล้วก็โซ่ไม่ข้อไม่ตายนะครับยังพอใช้ได้ผมไม่ได้เปลี่ยนไปใหม่นะครับลูกค้าซีเรียสผมจัดการให้ได้เส้นละ คิดว่าคิดพิเศษเลยเส้นละ 1,400 นะครับชัสซีสวยหมดเลยแท้งซ้ายขวานี่สวยครบจรดเลยนะอย่าให้ดูใกล้ๆตรงนี้อ่ะเรื่องของที่เป็นเหล็กอ่ะเนี่ยครับมันจะเป็นสนิมนะพวกหัวน็อตต่างๆที่มันมีสีเคลือบหรือว่าที่มีสีเคลือบก็จะมี เขาเรียกอะไรขี้เกลือขึ้นบ้างนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ รถติดทะเลนะประมาณนี้อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรหัวน็อตตรงนี้สวยเดิมดีคือลูกค้าเช็ดแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปผมไปลองให้รอบหนึ่ง แจ้งราคานิดหนึ่งราคาคันนี้นะครับ179,000 บาทเงินสดลด10,000นะครับ โอเคแล้วก็ เรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับลูกค้าใช้เงินออกรถที่ 7,900 บาทจริงๆต้องออกประมาณ 10,000นะนี่จัดโปร 7,900 บาทรับรถจบทุกอย่างนะครับผ่อนอยู่ที่ 4,303 บาทนะครับอันนี้5 ปีถ้า 4,900 เศษ 4,900 เศษนี้คือ4 ปีลูกค้าอยากผ่อนเท่าไหร่เลือกได้นะครับอยากดาวมากกว่า 7,900 ได้ดาว 20,000 เดี๋ยวผมคิดข้างบนให้ดาว 30,000 เดี๋ยวคิดข้างบนให้มีรถอะไรตีเทิร์นบอกได้เลยเวฟเวิร์บรับหมดทุกรุ่นบิ๊กไบค์ก็รับทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวตีราคาหักลบตบหนี้กันแล้วติดไฟแนนซ์อยู่ก็เทิร์นได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองให้ดูรอบหนึ่งให้ดูเล่มนิดหนึ่งก่อน อันนี้นะเพชรบุรี เจ้าของชื่อกิตติกรมือหนึ่งนะครับลำดับที่หนึ่งลำดับที่หน้า รถมือเดียวนะครับนี่ ต่อเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้แจ้งย้ายเข้าอุทัยแล้วเรียบร้อยก็เตรียมขายนะครับนี่ สวยเดิมดีนะครับ เดี๋ยวไปลองให้ดู เสียงนี่โคตรลั่นเลยต้องบอกว่ามันเป็นท่อฟูที่ไม่มี catalyzing แล้ว เดิมที่ผมเอามาขาย 650 ก็ผมก็ตัด catalyzing ออกนะแต่มันไม่ดังแบบคันนี้คันนี้มันเหมือนแบบว่าสแตนเลสมันระบายความร้อนได้ดีกว่าเหล็ก เนี่ยยังไม่ได้เบิ้ลท่อแม่งโคตรลั่น ลั่นแสบหู เบรกดีนะครับตึง ลองระบบเบรก ABS เบรกหน้าเบรกเท้านะครับทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ABS แล้วก็จับได้ไหวเพราะว่าจานดิสหน้า2จานนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เสียงแม่งโคตรเล้าเลยคันนี้ ซิ่งปะซิ่งปะสุดยอดนะฮะรถแฮนด์ฟรีก็ใช้ได้นะครับ โอเค รถรับประกันเครื่องยนต์1เดือนระบบไฟด้วยนะครับเป็นไรภายใน1เดือนซ่อมฟรีทุกอย่างนะครับยกเว้นส่วนที่สึกหรอพวกยางอะไรพวกนี้ครับแบตเตอรี่ก็รับประกันด้วย1เดือนนะครับแล้วก็ ส่งรถทุกจังหวัดผมฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับภูเก็ตก็ส่งฟรีนะครับเชียงใหม่ก็ส่งฟรีนะครับก็ ฝาก CBR 650F คันนี้ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ